สวัสดีค่ะ พี่น้องคะแม่นเกิดอีหยังขึ้น พี่น้องเอ๋ยแม่นเกิดอีหยังขึ้น เดี๋ยวคลิปนี้สิเว้าถึงในส่วนของน้องธิดาลาวศรีวิไลแล้วก็พ่อภูเพิ่นนั่นนี่พ่อภูศรีวิไลเพิ่นโพสต์ผ่านเพจผ่าน Facebook เป็น Facebook ส่วนตัวหรือเพจเนาะนี่พี่น้องเดี๋ยวเด้อเพิ่นว่าจังซี่พี่น้องเพิ่นโพสต์แบบนี้แม่นเกิดขึ้นได้จังใดแม่นเกิดอีหยังขึ้นหรือว่าผู้ใดเคยเจอประสบการณ์แบบนี้อ่าประสบการณ์อีหยังเพจถูกแฮ็กพี่น้องนี่เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้นะคะขณะนี้ผมถูกแฮกเกอร์ชาวอินเดียพยายามแฮ็กเพจและเข้ามาเปลี่ยนการชำระเงินระบบสร้างรายได้หลังบ้านยอดเงินที่ทำมาหายทั้งหมดใครเคยมีประสบการณ์ชี้แนะด้วยครับว่าสั่นเอาแล้วพี่น้องเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเพิ่นก็ส่งเครื่องหมายเอียงมานี่ดูการแจ้งเตือนบนอุปกรณ์อีกเครื่องเราส่งการแจ้งเตือนไปยัง iPhone อะไรเนี่ยสิบสี่ Pro Max อะไรคือคือเขาส่งส่งสัญญาณให้เนาะว่ากำลังรออนุมัติหมายความว่ามีคนจะเปลี่ยนบัญชีรับเงินบ่แม่นบ่แสดงว่าเขาใส่อุปกรณ์อื่นสามารถแฮ็กเข้ามาได้แม่นบ่พี่น้องหรือจังใดนี่ไผเคยมีประสบการณ์แบบนี้แน่เดี๋ยวนะมีคนไปคอมเมนต์ว่าจังใดบ่แต่สาวน้ำยืนนั่นเคยเจอแบบลักษณะลักษณะเขาส่งข้อความมาเหมือนกับเขาจะให้เฮาเนี่ยแบบเขาจะมาจ่ายเงินให้เราประมาณนั้นนะแรกๆเลยบ่ฮู้เด้ลองเข้าไปเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ยืนยันขั้นตอนสุดท้ายไงคือลองเข้าไปเบิ่งว่าเขาว่าเขาส่งมาจากไสอีหยังจังใดปรากฏว่าเขาส่งมาจากเมียนมาตอนที่สาวน้ำยืนเขาไปเบิ่งเพจสาวน้ำยืนน่ะอ่านตอนตอนนั้นน่ะเขาส่งมาจากเมียนมาแต่เขาก็คลิกคลิกคลิกไปที่นี่เขาก็จะสั่งเรามาแบบพูดกับเรามาแบบว่าให้เฮาเฮ็ดตามขั้นตอนต่างๆน่ะนะเขาจะมาเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วบัดนี้เฮาก็แปลเนาะเฮาก็แปลเป็นภาษาไทยเฮาก็พอรู้ว่าเขาจะให้เฮ็ดจังใดตามขั้นตอนไปก็คือคุณใกล้จะได้รับเงินแล้วคุณจะเหลืออีกขั้นตอนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือบ่แม่นแล้วอะนะเพราะเฮาเบิ่งเฮาเบิ่งเขาก็พยายามเร่งเฮาให้เฮาไปกดยืนยันแบบเพื่อที่จะเขาจะเข้ามาในเพจของเราอะไรอย่างเงี้ยอันสาวน้ำยืนว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกที่เขาสิมาให้เงินหลายๆน่ะนะก็เลยปิดออกไปเพียงแต่ว่าลองเข้าไปเบิ่งซื่อๆว่าเอ๊ะเจ้ามาแต่ไสแล้วก็บอกไปจังซี่นะก็คือเห็นว่าตอนนั้นจากเมียนมานะคะพี่น้องแต่นี่ของพ่อภูศรีวิไลเพิ่นนี่เพิ่นว่าจากอินเดียเนาะคือมันเช็คได้นะว่าจุดเขาจะมีอยู่ดอกพี่น้องเวลาเฮาเข้าไปมันจะมีข้อความแต่ทางที่ดีอย่าเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวพลาดเนาะแต่ว่าตอนนั้น อยากรู้ค่ะ อยากรู้ว่า เอ๊ะ มัน มัน มันสิเป็นไปได้จั่งใด หรือว่ามันเกิดอิหยังขึ้นน่ะนะ เพราะว่าเขาเสนอ เขาเสนอเงินจำนวนเยอะมาก ล่อเฮาว่าซั่นเถาะ ให้เฮาเฮ็ดตามขั้นตอน แล้วก็เคยมีประสบการณ์ มีคนเว้าให้ฟังว่า เคยมี อ่า เขายึดไปเลย ก็คือเขา เขาเปลี่ยนเพจไปเลย แล้วเขาก็จะเอาคลิปอื่นๆที่เป็นของเขาน่ะ มาลงแทนโตเฮาน่ะนะค่ะ แต่ว่าบ่ทันเห็นว่าเขามาเปลี่ยน อ่า ช่องทางการชำระเงิน แต่เห็นแต่ว่าเขามา เขามาดูแลเพจเฮาเลยประมาณนี้ แล้วเราไม่สามารถแบบเข้าเพจเจ้าของได้แบบนั้นนะคะ เคยเห็น เคยเห็นคนเป็นแบบนั้น แต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าแก้ไขจั่งใดนะ หรือว่าเขาเจ้าสร้างเพจใหม่บ่ฮู้คือกันนะ หลังจากนั้นคือบ่ได้ บ่ได้ตามต่อน่ะนะค่ะ อันนี้ก็บ่ทันฮู้คือกันว่า ว่าจะแก้ไขได้บ่ หรือว่าเขาเปลี่ยนได้บ่ หรือเขาแค่พยายามนะคะ อ่า เพราะว่าเพิ่น เพิ่นโพสต์แบบนี้ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่ายอดเงินที่ทำมาหายทั้งหมด อุ๊ย หลายปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบักหลายหนึ่งบ่เนาะ เดี๋ยวนะ แน่ เพิ่นโพสต์เบิ่งเร็วๆนี่พี่น้องบ่ทันถึงชั่วโมงเลยค่ะ ล่าสุดเพจธิดาลาวโดนด้วย เพิ่นว่ามีคนพยายามแฮ็กตอนนี้ระบบการชำระเงินหายเรียบร้อย เอา คือว่าจังซั่น เดี๋ยวนะ เอา คือว่าแนวนั้น นั่น มีคนคอมเมนต์แบบนี้เลยพี่น้อง เอา คือว่าแนวนั้นเนาะบาดนี้ เอา คนจอบกะจอบเนาะ เพิ่นว่า อาจารย์ว่าซั่นตาหน่ายแท้ ตาหน่ายแท้จ้า กำลังใจให้นะคะ น้องธิดาลาวและอาจารย์ภูว่าซั่น ให้กำลังใจเด้อ เพิ่นว่า โอ้ยเนาะว่าซั่น เอาใจซอยครับผม เพิ่นว่า มีผู้ใดมีประสบการณ์ทั้งนี้แก้ไขแบบใดบ่คะ เปลี่ยนรหัสด่วนเลย เพิ่นว่า ทันบ่น้อบาดตานี้ ถ้าว่าเงินหายไปแล้ว หรือว่าเป็นที่ Facebook บ่ เป็นนำเพิ่นปรับ ปรับปรุง Facebook หรือเปล่า ถูกแฮ็กอีหลีบ่หรือจั่งใด แทบทุกช่องที่มีกระแสพวกนี้อะไรเนี่ย มันไม่ทำอะไรนอกจากแฮ็กช่องคนอื่น แม่นบ่ พอมีคนติดตามเยอะ มันก็เข้ามาแฮ็กว่าซั่น เอาแล้วพี่น้องแม่นอีหลีบ่นี่ เอฟ ซี แฟนคลับกำลังแห่ส่งกำลังใจนะคะพี่น้อง ผู้ใดมีวิธีแก้ไขหรืออิหยังจั่งใดก็สามารถแจ้งไปที่เพิ่นได้เด้อค่ะ เพิ่นว่าจั่งใดนี่ เป็นเมลส่วนตัวอีกเมลอิหยังนี่ รีบไปปรึกษาร้านมือถือเลยค่ะ เพิ่นว่า ก่อนที่มันจะทำสำเร็จ อาจต้องเปลี่ยนเมลใหม่ ก็ถ้าบ่ทันสำเร็จนี่ก็แน่นอนต้องฝากเขาไปเปลี่ยนรหัสผ่านเนาะ รหัสผ่าน Facebook รหัสผ่านอีเมลใหม่เลยนะคะ ถ้าถ้าแม่นบ่ทันสำเร็จนะ แต่ถ้าทำสำเร็จแล้วนี่ก็ยากอยู่เด้ ที่จะกู้คืนได้คิดว่านะ กำลังกู้ข้อมูลเพิ่นว่า เดี๋ยวนะ กับ support ทาง Meta โอ้ใครอยู่เพิ่นเพิ่นทักเข้าไปที่ Meta ทักเข้าไปที่ทีมงานหลังบ้านของ Facebook เนาะ ปฏิเสธอย่าอนุมัติให้เข้าระบบครับเพิ่นว่า ถ้าเราไม่ได้ทำกิจกรรมนี้ กดปฏิเสธแล้วครับว่าซั่นเออถ้าบ่เป็นหยังดอกถ้ากดปฏิเสธไปแล้วอ๋อก่อนหน้านี้มีการแจ้งที่หน้า Facebook ไหม ไม่ครับว่าซั่นอืมคือสิเป็นไปได้พี่น้อง เขาบ่แจ้งหยังมาเลยแม่นบ่หรือจั่งใด เดี๋ยวนะ ตกลงเป็นจั่งใดยังบ่ทันบ่ทันรู้นะคะ พี่น้องตอนนี้เดี๋ยวตามต่อเด้อพอดีสาวน้ำยืนเปิดเข้ามาเห็นแล้วว่าเพจถูกแฮ็กว่าซั่นแล้วก็ยอดเงินในจำนวนที่ที่ค้างอยู่ในหั้นน่ะ หายหมดเลยเพิ่นว่าก็ยังคิดอยู่ว่าหายไปชั่วคราวแบบว่าเป็นปัญหาจากทางระบบหรือเปล่าของของ Facebook เอง ถ้าบ่มีการแจ้งเตือนว่ามีการเปลี่ยนรหัสหรือว่ามีการเข้าใช้งานจากเครื่องอื่นเนี่ยบ่น่าสิทันเป็นหยังนะ ใจเย็นๆเด้อค่ะ อัน เดี๋ยวนะ ให้ให้กำลังใจ อ่า เพิ่นว่า ขอให้ยังบ่ทันสำเร็จเด้อค่ะเด้อแล้วก็แค่ระบบแจ้งเตือนมาให้เฮาไปกดอนุมัติเฮาก็อย่ากด และที่สำคัญนอกจากบ่กดแล้วฟ้าวเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ทั้งเบิดเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นมือถือบ่ว่าจะเป็นในส่วนอุปกรณ์เครื่องอื่นๆบ่ว่าจะเป็นอีเมล เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ทุกอย่างเลย ถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนาะสิ่งที่เฮ็ดได้ดีที่สุดตอนนี้คิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่าน เอาเป็นกำลังใจให้ทางด้านของอ่าน้องธิดาลาวพ่อภูศรีวิไลเนาะเพิ่นที่เจอเหตุการณ์ประมาณนี้เป็นกำลังใจนะคะเว้าสู่กันฟังพี่น้อง ส่วนจะเป็นจังใดต่อไปจากนี้จังติดตามนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่มาทักทายกันมาคอมเมนต์ใต้คลิปจังซี่เนาะเป็นกำลังใจ ขอบคุณได้หลายค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ